สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ เดี๋ยววันนี้พี่อ้อยมาพาทำพริกกะเกลือนะคะพริกกะเกลือพริกกะเกลือที่อ่าที่เรา ใช้จิ้ม ฝรั่งหรืออะไรหลายๆอย่างได้เนาะเดี๋ยววันนี้พี่อ้อยจะพาทำพริกกะเกลือน้ำตาลปี๊บนะคะ พี่อ้อยจะมีอ่าเตรียมน้ำอุ่นมาเนาะเพราะว่า อ่าไม่ใช่น้ำตาลปี๊บ <laughs> น้ำตาลมะพร้าวขอโทษค่ะพี่อ้อยพูดผิด อ่าน้ำตาลมะพร้าวพี่อ้อยมันเป็นก้อนเนาะเดี๋ยวต้องต้องใช้น้ำอุ่นเป็นส่วนผสมนะคะ เนออ่าอันแรกก็คือ กระเทียม กระเทียมนะคะ อันนี้มันเป็นของอ่าทำเป็นแบบมังสวิรัตินะคะที่ทานได้เนาะเพราะว่าถ้าทำเป็นอ่าพริกเกลือเจก็ได้นะคะก็คือไม่ใส่กระเทียมเนาะแต่อันนี้เราใส่กระเทียมนะคะใส่กระเทียมก็จะเป็นประเภทมังสวิรัตินะคะ ถ้าคนทานเจก็ไม่ต้องใส่กระเทียมนะคะ เนาะ มันจะไม่เห็นกันเพราะว่าพี่อ้อยเคยทำแบบนี้หลายครั้งแล้วพี่อ้อยตั้งกล้องผิดคือตั้งอ่า วางวางของออกมาห่างมากๆนะคะก็เลยมองไม่เห็นเนาะขอโทษนะคะพี่อ้อยก็จะโขลก กระเทียมเนาะ ใส่พริกเลยนะคะอันนี้เป็นพริกแดงจินดาเนาะสองเม็ดเนี่ยคือเผ็ดมากๆนะคะ ถ้าใส่เม็ดเดียวที่จริงก็พอเนาะสำหรับพริกเกลือถ้วยเล็กๆนะคะแต่พี่อ้อยใช้สองเม็ดเนาะ เพราะอันนี้ต้องการรสชาติที่เข้มข้นนะคะใส่เกลือเลยนะคะเกลือป่นเนาะ อันนี้นะคะกะ เอารสชาติที่เราคิดว่าเราชอบรสไหนนะคะต้องการอ่า หวานต้องการเค็มต้องการเผ็ดนะคะก็ ก็ใส่ได้เลยเนาะ พี่อ้อยจะเน้นให้ใส่ กะเอาเองนะคะเพราะว่า หลายๆอย่างบางทีถ้าพี่อ้อยกะให้อย่างเงี้ยบางทีทำมากทำน้อยเนาะ ทำมากทำน้อยเราก็ไม่ไม่ไม่รู้ใช่ไหมคะบอกไป ถ้าพี่อ้อยบอกเป๊ะๆๆไปอย่างเงี้ยบางทีอาจจะแบบเยอะ เยอะเกินไปทำแล้วเหลือทานอะไรประมาณนี้เนาะเราก็กะเอาเนาะถ้าเราจะทานน้อยๆนะถ้าทำถ้วยเล็กๆนะคะถ้วยหนึ่งถ้าคนที่ไม่ทานเผ็ดใส่พริกแค่เม็ดเดียวก็พอนะคะพริกพริกแดงจินดาเนาะ อันนี้พี่อ้อยใส่น้ำตาลมะพร้าวเลยนะคะ เป็นก้อน ใช้มือ เคาะ ตัวนี้จะอร่อยมากเลยนะคะเวลาที่เราทำเสร็จแล้วเนาะ เมื่อวานพี่อ้อยไป ข้างนอกนะคะ ก็ ไปเจอของถูกใจ เขาไม่ได้สดไม่ได้สวยเหมือน อ่าที่ อ่า น้อง น้องที่เคยส่งให้พี่อ้อยเนาะ อันนั้นของเขามาสดๆเลยนะคะ ลูกเขาจะสดมาก แต่นี่เราเป็นของที่ขายในห้างเนาะ ถ้าได้แบบนี้ ประมาณลูกสวยแบบนี้นะคะ ถึงผิวเขาไม่สวย แต่เราก็ยังทานได้เนาะ เนี่ยค่ะ ของเขาจะเหนียวอย่างนี้นะ ถ้าสมมุติว่าน้องๆที่ทำทานหลายๆคน หรือว่า อ่า จะทำขายนะคะ ให้เติมน้ำ เติมเป็นน้ำต้มสุกนะคะ ตัวนี้จะหอมนะคะ จะหอมกระเทียม หอมพริกนะคะ น้ำตาลติดมีด จะออกหวานเค็มนะคะ แล้วก็ เผ็ด แล้วก็หอมที่กระเทียมเนาะ พอดีพี่อ้อยตำไม่ค่อยถนัดนะคะ <coughs> เดี๋ยวจะเหมือนน้องคนหนึ่งเนาะ พี่อ้อยชอบ <laughs> หนังเก่ามาลง <laughs> ขำ วันนั้นก็ยังบอกขำน้องเขา พอเขาพูดแล้วเราก็ขำนะ โทรคุยกัน น้องเขาก็เพิ่งผ่านเปิดการสร้างรายได้ได้ เพราะพี่อ้อยจะพูดบ่อยเรื่อง เรื่องการที่ว่าพี่อ้อยจะไปผ่ามืออะไรประมาณ เขาก็เลยบอกพี่อ้อยอะหนังเก่าอะ <laughs> เราก็เลยขำ หลายๆคนบอกที่ทำไมพี่อ้อยผ่ามือมานานแล้วทำไมมันไม่หาย คือแผลที่เป็นแผลใหม่เนาะ มันอักเสบ มันอักเสบมัน แต่ว่า วันนี้ก็เริ่ม เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ มาดูกันว่าพี่อ้อย เห็นไหมว่ามันคืออะไร นะคะ คนบอกเอ๊ะ ทำไมถึงเอามะขามป้อมมาทานกับพริกกะเกลือ อันนี้ค่ะ ลูกเขาสวยเนาะ ลูกโตนะคะ แต่ผิวไม่สวย เขาน่าจะหลายวันอยู่ ขอโทษนะคะ ปั๊มดัง พอดีมีก๊อกอยู่อันนึง มันรั่วนะคะ เหมือนกับโอเลี้ยงเขาเสียเนาะ เขาก็เลยทำให้ปั๊มเกิดดังขึ้นมา ฉุนพริกค่ะ ค่อยได้ทานตอนนั้นเนาะก็จะเป็น อ่าที่เรียกพี่อ้อยนะช่อง ช่องหนึ่งเนาะ <coughs> บักนี้ไม่ค่อยเจอเขาค่ะเลยจำชื่อไม่ได้ <coughs> ขอโทษนะคะ ฉุนพริก อันนี้พี่อ้อยซื้อมาแต่เมื่อวานเนาะเมื่อวานก็ จิ้ม พริกกเกลือ อีกแบบหนึ่งไป โทษนะคะ อันนี้ค่ะจิ้มพริกกะเกลืออร่อยนะคะ เพราะว่าตัวมะขามป้อมเขามีประโยชน์เนาะเขาจะ มีสรรพคุณมากมายเลยเนาะ หลายๆคนก็รู้อยู่แล้วเนาะ พี่อ้อย <laughs> พี่อ้อยก็จะไม่ค่อยได้บอกถึงตรงนั้นนะคะเพราะว่าพี่อ้อยทำคลิปมะขามป้อม ก่อนหน้านี้เนาะจะมี การดองแล้วก็ การแช่อิ่มนะคะ เมื่อวานก็ทานไปแล้วหกลูก เนื้อไม่สวยเนื้อดำนะคะ เนี่ย มาทานด้วยกันค่ะมะขามป้อมจิ้มพริกเกลือ นะคะอร่อยอร่อยค่ะทานแล้วก็ชุ่มคอด้วยนะคะมาตัวมะขามป้อมเนาะเขาก็จะชุ่มคอมากๆเลยแล้วก็มีพริกเกลือเนี่ยเป็นอ่าเป็นเครื่องที่เราอ่า ใช้จิ้มนะคะก็จะทานได้มากขึ้นเนาะปกติเมื่อวานพี่อ้อยทานเปล่าๆแบบนั้นก็ หกลูกแล้ว ชอบมากๆไปเจอดีใจมากเลยค่ะลูกเขาใหญ่สวยด้วยแต่เพียงแต่ว่าผิวเขาไม่ค่อยสวยเนาะเนี่ยวิธีการเรียงของเขาที่เขาจะขายเนาะเขาก็พยายามหลบหลบหลีกไอ้ตรงไหนที่ไม่สวยเขาก็ไม่ให้เราเห็นใช่ไหมคะ เสร็จแล้วค่ะพริกเกลือ กับ มะขามป้อมนะคะมาทานด้วยกันค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆนะคะที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะพี่อ้อยขอบคุณมากๆเลยค่ะ